สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ กินข้าวแลงกับน้าศักดิ์อีกครับมื้อนี้ ครับ มีน้ำพริกกะปิครับ แล้วก็มีก้อยบักนาวครับนี่ โอ้ นี่ของแม่บ้านนะครับ ของน้าไลเด้อนี่ ก้อยบักนาวนี่ครับ น้าศักดิ์ก็ได้กินไปแล้วครับ น้ำพริกกะปิครับ อันนี้ก็ผักครับ ผักลวก ผักต้ม ผักสด มามาครับพี่น้อง กินข้าวนำน้าศักดิ์เด้อ ข้าวแลงครับ กับข้าวสองอย่างนี่แหละครับมื้อนี้ เด้อพี่น้อง กินข้าวแลงแซ่บๆ มื้อนี้ น้ำพริกกะปิครับ ให้เห็นแต่กับข้าวครับพี่น้อง บ่ให้เห็นหน้าเห็นตาดอกมื้อนี้ เห็นแต่แขนครับ คือร้านไหนเนี่ย จะก้อยร้านไหนตามบ่
อืม
ยัดยันหน่อย
อืมนี่
เผ็ด โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเผ็ดแล้ว ครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆเท่านี้นะครับ กินข้าวแลงครับน้ำพริกกะปิครับ ก้อยบักนาวครับของนาไร่ครับ อาจารย์ก็กินกับปีนี่แหละครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับพี่น้องเนาะ เผ็ดเผ็ดหลายเผ็ดหลาย สวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ